เอานี่มาให้แม่เจ้า ไปเพชรเอา
เอา
ป้า บ่พัด
โอ้ยจะได้มาเมื่อปู่
ยังบ่หล่ะไปเช้าเจ้าท่านได้ได้บ่ ไปลูกหล่ะเจ้าดิไปโดยโดยเอาลูกหล่ะ
โดยขน่อยโดย
ได้แล้วบ่เจ้า มาคำมาเมิดนะใช้เอื้อยเจ้าดิ อ่าน้องแหล่ อันนี้อันนี้สาวคนกับกับกับน้องเจ้าเด้อ
โดยขอบใจเด้อ
เออน้องเจ้านะใส่ขาดอีกสามพัน
บ่น้องน้องบ่อยู่
สาวพันอืมขอบใจสาวคนเด้
โดยขอบใจ
ฮะ
น้องมาใส่
เอ้าเดี๋ยวเจ้าของเถียงเพิ่นนี่แล้วเนาะ ไปแลนดูค่ะดึกขึ้นห่วยดู เอาแลนแลนบ่เมื่อยดอก ยังน้อยยังนมเพิ่นว่าผู้เบิ่งดูผู้เฒ่าเพิ่นยังย่างหันผู้ อ่าพี่น้องสบายดีสบายดีกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เมื่อส่งก่อนตอนนี้เมื่ออื่นนี่บ่ได้มาเพิ่นมาช่วยสองมื้อก็โอ้ยเนาะ ก็ดีใจแหละเฮาก็ได้ ผมขอบใจทุกคน ที่มาช่วย อ้า เมื่อแล้วหาก็ฮอดห่วยที่สอง อีกจักหน่อยก็ฮอด พอพัดมามือเดียวเลยพาเมื่อค่ำซ้ำ
บ่เป็นหยัง
<laughs> ไปหากินน้ำเย็นนั่นอยู่ทางพู้นแหละไปหาซื้อน้ำเย็นกินเมื่อน้ำทาง เออพอมีแห้งสปอนเซอร์สปอนเซอร์เนาะ
ถ้ามันก็ห้าบ่ห้าบ่เปียกอ่ะบ่เป็นหยังได้แม่บุญขึ้น
คันเปียกนะหนาวเนาะว่าพัดเนาะ
ถ้าถ้าเราเปียกแล้วห้ามุนมัด
อืม
เวลาเฮานั่งรถนั่งหยัง
แม่น แล้วข่อยยังว่าเขาไทยเครื่องไทยหยังนำ
เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนหยังน่ะมันสบาย
เบิ่งได้ทารถข่อยนะประพัด เย้ลูกข่อยแล้วขึ้นนี้นี่ข่อยเอามาข่อยมาบ่ได้นี่
ขึ้นนี่บ่ เออ
นี่ขึ้นสั้นๆนี่ หน้าข่อยน่ะมันยาก เออแต่
ออกไปเดินนะมองได้ก็มีเจ้ามือคำมือเว้นให้เจ้ามือมันก็บ่ได้เนาะ
แม่ โดยเมื่อวานนี่เว้นอยู่เมื่อวานนี่ มือที่สองว่าคำเข่ามือที่สามคำกูนี่ก็เพราะประจักษ์ที่ชะพล
บ่คันหน้าใกล้ขึ้นค่ำก็บ่เป็นหยัง
<laughs> แม่นนะเฮาปัดไกลเนาะ
เฮาบ่เห็นทาง
เออ
บ่มือได้สิขึ้น
อ้าวอย่าได้ชะพลเลย
มือได้สิขึ้นคำๆก็บอกนี่ได้ไหมบุญ
เป็นได้ได
ฮะ
เป็นได้ไดสิบ่ได้มา
บ่สิมาอีก
<laughs>
บ่ขึ้นคำมันก็ม่วนแหละโอ้ลิ
บ่คอยย่างเมื่อนี่แหละผู้น่ะเด็กน้อยเขาไวแท้บุ
เขาตั้งใจงาน
คอยน่ะยอมแล้วคันว่าย่างนี่ผู้เดียวพวกวัยรุ่นเขามาก้นมา ขาจันจัง อ่า อองแน่มวยเอ้ย
ก็อันนั้น ถอดออกแบกเอา
คือว่าไวแท้รถก็คือมาไวมาว่าแท้ อ้าผู้
ผู้ใดสิเข้ามา
ไปขึ้นขึ้น พูดน่ะ
โอ้ย ชัว ไปไปไปนั่งข้างหน้าก่อน
เอาเอาโอ้ค่อยค่อยล่มได้
ทั้งหน้าขึ้นทั้งหน้าเด้อ
เอาขึ้นขึ้น
มามาสิขึ้นก็ได้มาทางหน้านี่
เออ เอาขึ้นรถ เบิ่งเด้อคบกันอยู่บ่
จ้าแดงมวย
ครบครบบ่
คนสองสิ
อ่ะไผไผอยากเข้าก็เข้าทั้งหน้า เออ เอาเดี๋ยวสิไปซื้อน้ำให้ก่อนเด้อ เฮ็ดจังไดใส่เมเด้เอาเมหาย <laughs> ไผสินั่งหน้าไผอยากนั่งก็นั่งทั้งหน้าเด้อ ผู้ผู้สาวเพิ่นหันหลังใส่สบายดีล่ะ เอาน้ำสติงบ่อีหยังมีบ่ ขวดจักพัน <laughs>
สาม
จักคน สิบสามคน เอาสีแดงสีเหลือง ตีนเปื้อนได้บ่อยากเข้าเอานับใส่ถุงเลย
เปิดเปิดแท็กซี่มาว่าแต่น้ำอย่างเดียวว่า
เอาแต่สติงค่ะว่าอยากกินน้ำสติงเป๊ปซี่กินเบิดมื้อมื้อนี้
โอ้ย
เด้อ
ไกลแล้วว่า
<laughs> ก็ใกล้แล้ว
เอาทางบ้านได้มาซอย
อันบ้านโพนซิม
บ้านเบิ่งซิม
ทั้งกับแม่น้องหมวยเพิ่นแหละ
เออ
ไปชวนเพิ่นมาซอยหากก็ได้อันสองมื้อมื้ออื่นลกก้าบ่ทันบ่ได้มาซ้ำ
เออ
อ่า เอานมใส่น้ำในได้อล่ะ นมเปรี้ยวนมหยังเนี่ยจักขวดจักกล่องสบายดีเด้อสาวทองเด้อ <laughs> บ่เบิ่งย่างไปก่อน เข้ามานี่ก่อนเพราะมันเย็นมีแห้งเนาะ ใส่ครบเลยล่ะจักขวดสิบสามขวดแม่น
สาม
อืม อันเอาอันนั้นเนี่ยเอานมให้อาเนี่ย เอานมใส่แล้วบ่นมเอานมขวดก็ได้ให้อาขวดหนึ่ง อืมนมไวตามิลไวตามิล อ่า โอเคคิดเงินเลยบาทนี่
ไหนกัน
สิบสามสิบสี่หมดแล้วอีกขวดหนึ่งบ่บ่อ้ายบ่เอาเอาโออิชิบ่อ้าย เอาโออิชิขวดหนึ่งสีเหลืองเด้อ โอเค คือเพิ่นกินก่อนเมื่อพี่น้องเอ้ยมันเมื่อยเฮ็ดเวียกเมื่อย สบายแล้วลี่บ่ได้ไปดำนา
นั้นเร็วได้ไปดำนะ
เอ้ ย ของอายังแต่หน้าป้าบัดนี้ยังหน้าป้าอบ อ่าเบิ่งได้เท่าใดเนาะบาทนี่ หือ
แสนเก้าสิบห้า
แสนเก้าสิบห้า เอานับเบิ่งดู มีเท่าใดนำนี่
บ่ใส่บ่บ่ใส่กระยาเนาะ
อืมบ่ใส่ก็ได้ เอาเบิ่งดูมีจักใบมันนี่ ครบบ่ จักใบสี่ใบบ่หรือสาม
สี่
อ่าโอเคแต่ว่าหนักแทบบาทนี่ ยังครึ่งหนึงนะป้า ผู้ดีอันแสนเก้าสิบห้ามาหิวให้อานี่ป้าเด้อ ป้าหนักหลายเติบเลยป้า ป้าขอบใจขอบใจไปก่อน แวะมาซื้อน้ำไปให้เพิ่นกินก่อน ไปส่งแล้ววันนี้ <laughs> เด้อ ไปส่งไปส่งกัน เด้อสบายดีเด้อ เต็มสิบปลายคน ไปเนาะสิกินยังแจ๊กแจ๊กแจ๊ก อันเอาโออิชิของเจ้า จกเอาลูก เอาไว้ไว้ไว้นัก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  นี่นี่เอาเลย เอาสิเอายังหลายคนนี่ เออ เอาไปเอาทั้งหลังกันทั้งหลังกันเอา
สีแดงเลย
เอาสีแดงย้ายไป
สีเหลืองกับสีแดง
อ่า สีแดงก็สีแดง โอเค เอาทางนี้มึงดูครบกันบ่เอาจับมาเลย มึงดูคู่กันบ่คำบอกคู่จะได้เอาไม่อีก
สีเหลือง เอาไหมเอาสีขาวเด้อเฮา
ครบกันบ่ คู่บ่ คู่บ่คู่บ่ <laughs> คู่บ่ คู่กันบ่ว่าพัด คู่บ่ โอเคเนาะ นั่งจับดีได้เลยนั่งสิงายลังเลย ไปไปบัดนี้ บ่แม่สิเมื่อเฮือนเลย <laughs> ขึ้นทั้งนา <laughs> เดินทางต่อพี่น้องไม่ได้เมื่อคำเนี่ยจักหน่อย อ่าลูกเต้าคอยทางแล้วเนาะสะพล <laughs> เอ้ลุงน้อย
โอ้สบายดี
สบายดีอยู่บ่
ยังเงียบๆนะ
ส่งสิบ่สบายดีแท้มื้อนี้
เริ่ม เริ่มอยากลอยแล้วว่า
เมื่อไรแล้วพอดีมื้ออื่นน่ะบ่ได้มาลกก้าบ่ได้
ก่อนเนาะ
อย่าลกก้าได้ก่อน มื้อนี้เมื่อค่ำเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อยแล้วมื้อนี้ผู้ใดก็ได้ สะพลกับลูกคือสิให้แล้วเนาะไม่ตู้ว่าเอานะ เอออ่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวโอกินน้ำพูนอยู่เนาะ
น้ำกล่อง
อืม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  เดินทางต่อพี่น้องเอ้ยพูดละไปต่อกันอยู่พูดละบัดนี้ อ่าต่อ ใช้ทางนะ ลงได้ได้บัดนี้ได้ลุงน้อย
เออไปยับไป
ฮะ
ไปยังยังบ่ฮอด
ยังว่าฮอดบ่
เลี้ยว
โอ้ยนะ
เลี้ยวซ้าย
เอาเอาเอาเลี้ยวซ้ายบ่
เออเลี้ยว
นี่บ่ มากลางคืนลงเลยเอาก็ได้
ครับ
อ่า
แจกของไปพูด
แยกครับ
มากระสุดน้ำนี่แล้ว อ้าวเขาลงทางเลยพี่เนาะโอ้ยเอาเข้าวางสีหอดเดี๋ยวได้กี่นี่ โอ้โหโหดโพเนาะ
ใกล้เลย
ค่อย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 
เด้อยานเด็กน้อย
เด็กหน่อย
นี่แหละมักแหล่ตำรวจ
อืม
สามคนว่า
แม่นบ่
แหล่ตำรวจ
เอาขนมแจกเขามันเองหน่อยละ
มุมไปซี่แค่มุม
ไหนเขานอนมือเดียวจ้ะบ่ได้เมื่อกี้นี้เห็นแหล่ออกจากเฮือน
<laughs> คือสีแนวทางอยู่เนาะ
มา
ไม่ได้ลุง ลุงหน่อย ไป ไปไปจอดบนเดียวเลย
ขี่ออกไปออกมา
ไปไปไป
เสียง
ว้าเสียงยนยอดพี่น้องโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
พูดอ่ะ อ๋อ ผู้ใดลูกมาผัดวะ
บ่แม่
ลูกชายเจ้า
เอาเกิดลงมาเนี่ย
ใส่ใส่เอาลงลงลง ลงมาลงไปได้ล่ะ
ให้เกือบอยู่นะ
มาคำมามืดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สิกนหัวจะไข่ในบุญบ่
คำมืดกะจิก้นเนี่ยค่อยวะ อย่าฟ้าอย่าฟ้าอย่าฟ้ามาพี่กัน เออโอเคโอเค
ขอบใจเด้อ
อย่าฟ้าอย่าฟ้าพี่มาพี่กันเดี๋ยวมี
มวยด้วยค่ะ หมดเบา
โอเคโอเค เอาวันนี้ไม่จะพูดป๊อปวันนี้
อ๋อมีอยู่ในหันแล้วสามหน่วย
ไปไปมาทางนี้มาทางนี้มันมาเดินสักคนพี่ก็ได้ เดี๋ยวเจียน เอาขนมขนม พูดไปยืนอยู่บ่ลูก <laughs> มาพี่มาทางมันแจ้งพี่ ขนมมามาไพ่ชี้แจกขนม ป้าพี่น้องเอ้ย ใส่ใส่ใส่ อะ บ่เสียขนมให้เด็กน้อยกัน มื้อนี้มาค่ำมามืดพี่น้องเอ้ยแม่ยังตก
ของเพเล่แท้นี้
แม่ยังอันนี้
อ๋อ
เบิ่งเอาขนมให้เด็กน้อยก่อนค่ะ
โอ้ยอันนี้ก็ได้
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไปนะไปดีได้ไหมไปดีได้ไหม
เอาล่ะ อุ้ยอุ้ยบ่ได้แม่ไหนอยากได้
ใจก่อนใจได้ไหม ใจได้ไหมใจได้ไหมเราเป็นหัวใจ
ฮะ เอา เอาขนมให้เด็กน้อยก่อน เอากินนะ ใช้เด็กน้อยมาดิ ใช้ยังบ่ได้ใช้ยังบ่ได้ เอาแจกกันนะแจกกัน แจกกันมาไป เอาเมื่อละพ่อแม่อุตสา แม่อุตสา
มาพี่ก่อน
มามาสิแจกมาโอ้ย
มาทำก็เลยอัน มาเฮาแท้ ให้พวกพ่อให้ ผู้เจ้าพัน มาคำใช้ตาเข่าเจ้า
โดยขอบคุณขอบใจ เฒ่าข่อยละเมื่ออันนั้น
เอาให้เราเด้อ
ซื้อของกินโดย
คนละเช้าพันเช้าพัน
ขอบมุกขอบใจหลาย
อืมใจ มวยเอามาพี่น่ะ
รับแจ้งๆใจ
เอาให้เจ้านี่ แม่นเบอร์ใบเช้า
แม่
เอานี่มาให้แม่เจ้า ใส่เอาเพชรเอา อืม ป้าบ่าวพัดแม่นบ่ล่ะใบเช้าเจ้าท่านได้ได้บ่
ยัง
ใส่ลูกหล่ะเจ้าดิ
ให้ได้ลูกก็ได้สุกี้ไม่ใช่ได้กุกี้
อืม
ป้าจะไปปน
กี้
ขอบใจเด้อขอบใจหลายๆแม่บุญเด้อ
พอได้เติมเงิน นะบ่าวพัดพอได้เติมเงิน
ขอบขอบใจหลาย
เอ้าคือมานั่ง
พอได้เติมบัตร
อยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพ
คักทะลุ
โดยโดยโดยเอา
แข็งแรง
โดยขน่อยโดย
ลูกหล่ะ ได้แล้วบ่เจ้า
สี่ขนมมึงได้
ยังไผนี่
นี่
เอาลงเลยเด้
ทางนี้ทางนี้เนาะ
เอาลูกน้อยได้แล้วบ่ขอบใจคือกันเด้อที่ไปช่วยเด้อ
โดยขอบใจกัน
มาคำมาเมิดนะ ใช้เอื้อยเจ้าดิ
อ่ะได้
ยังไผว่าท่านได้บัดนี้
แม่มวย
มวย มวยได้แล้วไอ้ผัด
นี่
ยังไผ
ยังเฮา
อ่าน้องแหละ อันนี้อันนี้สาวคนกับกับกับน้องเจ้าเด้อ
โดยขอบใจเด้อ
เออให้น้องเจ้านะใส่ขาดอีกสามพัน
บ่น้องน้องบ่อยู่
ยังนึงมีบ่
ยังไม่
อืม ฮะ ยังไผบ่ท่านได้มีบ่ล่ะใบเช้ามาดู
แม่สิไปซื้อมา
เด้อขอบใจเด้อแม่อุตสาเด้อ
ขึ้นรถให้เด้อ เจ้าขึ้นเมนรถให้
ป้าขอบใจเด้อบ่าพัดเด้อ
โดย
ป้า
เอาไปปลูก
จัง ขอบใจหลายๆเด้อ ขอบใจเด้อวิ่งเด้อเดี๋ยวแม่แป๊บหนึ่งยังเจ้าถ้าเอาอันนั่นก่อนข้าวหนึ่ง ขอบใจทุกๆคน ไผนะปูปลาคือบ่ <laughs> ได้แล้วเจ้าให้น้องเจ้าอันสาวพันอืมขอบใจสักคนเด้
โดยขอบใจคือกันเด้อเดินทางปลอดภัย
โดย ไป อ่านะโดยโดยอาเมียเจ้า เออเอาขอบใจเด้อ
โดย
ขอบใจเด้อมวยเด้อโดยเอาแตกไผแตกมันคือห้อยเขียดพี่น้องเอ้ยบาทนี่ โอ้เด็กน้อยก็ได้
แก้ให้น้องนะลูกแก้ให้น้องนะ
จนค่ำมื้อนี้เนาะสะพนเนาะ
โดย
กะเมื่อยได้อเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่เป็นหยังโอ้ยส่ำนี้ก็ธรรมดา
กะ
มันอันนั้นเฮาเฮาก็บ่ได้ขึ้นอันค่ำดอกแต่ว่าเฮาย่างมาหั้นเดะมันไกล
เมื่อย อื มแม่นแม่นแม่น กะข่อยกะโอ้จักคิดจังใดมันลกก้าบ่ได้เนาะคันคือว่าลกก้าได้นี่กะ กะสิฟังเบิ่ง
ลกได้แต่หมัดบ่เป็น
ลกได้มาบ่เป็นแล้วคันว่าลกก้าได้ยังไงสิโทรมายันว่ามีผู้อยากไปอีกเนาะ
โดย ไปอยู่คันว่าโลกาได้อิหยัง
โดย
อันนี้ก็มื้ออื่นก็สิได้ไปก่อเรือนออกให้เพิ่นให้มันแล้วเพิ่นฟ้าวอยากขึ้นหั้นเดะ
โอ้
ก็เลยว่าสิ เฮ็ดซอยกัน
โดย ข่อยก็อ้าเบาหลายเติบอยู่วิทย์เบิดยังแต่หน้าป้าหน้าข่อยก็ยังแต่ตะกร้าหั่นบัดนี้
คันโลกาได้ก็คือสิแล้วบ่จักมื้อนี้ค่ะ
ก็ แม่น
แม่น
บ่บ่แล้วก็จักหน่อย
แม่นแล้วก็ยังดำนา
เพราะว่าคันคือมื้อนี้เฮาโลกาได้หลายมื้ออื่นดำข้ามหน้าป้าก็บ่ละก็สิยังบ่หลายปานใด
โดย
ข่อยก็ได้เนาะไปอยู่ช่วยกันจนค่ำจนมืดจนแจ้งแล้วเมื่อยอยู่บ่ฮะเมื่อยบ่
เมื่อยเมื่อยยาง
เมื่อยย่าง เหนื่อยย่างแต่ย่างไวเลย
อืม
เออไปกันโดยคอยกสิกลับก่อนเด้อทุกคนเด้อมันค่ำเด้อโดยโดยอ่ะขอบใจทุกคนโดยไปกลับก่อนนะกลับเด้อล่ะเด้อวันนี้เด้อผู้เด้อลูกชายหล่ะเจ้าไปพี่น้องเอ้ยกลับก่อนเฮาก็ได้เนาะปุ่นนะโอ้บ่เคยมาทางนี้กลางคืนจักเทื่อพี่น้องเอ้ยทางสบุญกะสิกลับก่อนบัดนี้เนาะอ่ากลับก่อนเฮาก็ได้
ไฟกับ โดยขอบใจเด้อแม่บุญเด้ อเดินทางปลอดภัยเด้อ
มากับทางอ่าลูกชายนี่แหละ ป้าหัวสิงไข่ทั้งบ่พัดเราให้พี่น้องเอ้ยอ่าป้าต้องมีหยังลูกเคาะขี้ดินบ่
มันยันยันมันปิว
โอ้ไปย่ามันปลิวเจ้าต้องเอาหากมันไปทั้งพุ่นทั้งผู้มาเอากู้แล้วบ่สาดขึ้นเอาสาดลงกันลูกขึ้นเอาสาดลงกันลมพัดแล้วขี้ข้านจอดรถได้เนี่ยกู้ลงมาเบิดน่ะรถสาดนะอ่ากู้แล้วไปตาก ป้าเบิ่งนี่เราเอาหัวชิงไข่ให้ก็ดักกระโดดแล้วนี่อืมอืมนะพี่น้องเอ้ยเนาะสมุนก็มาส่งฮอดบอนฮอดที่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ขึ้นค่ำกะขึ้นบ่ได้ค่ำดอกพี่น้องขึ้นแต่หน้าสมุนนั้นห้าโมงเนาะเฮาขึ้นนะพอดี เพื่อเฮาย่างออกมาก็พอดีมาฮอดกะเวหัดแน่เวนี่แน่เวซื้อน้ำเย็นห้านเบาเตียงแน่แล้วก็มาเวตลาดซื้อหมักไม้ให้เพิ่นกินมานำทางแน่ แล้วก็มาเวซื้อขนมอีกพี่น้องมันจอดดุมันก็เลยอันนานฮอดเนาะกลับมาฮอดพี่ก็พอดีเบ่พอดีฮอดก็เจ็ดโมงพี่น้องเอ้ยหรือว่าเจ็ดโมงเนาะเฮามาฮอดนี่ก็ได้อ่าจังใดก็สำหรับคลิปนี้เนาะมาส่งฮอดบอนฮอดที่ก่อนอื่นก็ยกมือขึ้นขอบบุญขอบคุณไปทางเมหนูคำสอนแล้วก็ทางไอทีที่ช่วยจ้างคนดำหน้าในครั้งนี้เนาะแล้วก็ทางเอื้อยพรเพิ่นก็สมทบมาขอบคุณขอบคุณในไลน์ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเด้อขอให้สมความมุ่งมั่นทุกสิ่งทุกประการทำธุรกิจการงานใดก็ขอให้ราบรื่นในหน้าที่การงานเนาะสำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ยสบุญก็สิเดินทางกลับก่อนตอนนี้ก็เฮาก็มาส่งเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ำมืดปืดตาพี่น้องเอ้ยอืมมันก็ เอามาส่งฮอดแล้ว เมื่ออื่นนี่ ถือว่าบ่ได้มาดำพี่น้องเอ้ย เพราะว่าโลกาบ่ได้เนาะ ทางเพิ่นก็อยากพากันพักผ่อนแหน่สบุญก็ เพิ่นไปช่วยสองมื้อก็โอเคแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็เพิ่นก็ช่วยเฮาเต็มที่เนาะ ฮักขอบมกขอบใจทุกๆคนที่เขามาให้กำลังใจสบุญเด้อพี่น้องเด้อ มันเดินทางไกลเนี่ยเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจเด้พี่น้องเอ้ยเฮา อ่าเวลาเฮามาถามเพิ่นว่าไปดำนาซอยนี่เด้อเพิ่นก็บ่ได้ถามได้ว่า อัน ให้เท่าใดเนาะบ่ได้ถามเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ถามว่าเฮาให้เท่าใดเท่าใดก็บ่ได้ถาม สบุญก็เลยให้เพิ่นไปมื้อละสองแสนเนาะ อ่าถือว่ามื้ออื่นนี่พักผ่อนทางสบุญก็สิพักผ่อนออกไป นอกก่อนจักมื้อเนาะ นี่ทางอันลูกชายก็เป็นจังไดล่ะเมื่อยอยู่บ่ลูก
โดยสบายดี
โดยเมื่อยอยู่บ่
โดยก็ พอเฮ็ดอยู่
<laughs> เมื่อยก็อดเอาแล้วเนาะอยากแล้วเนาะอืมไปไปค่อยขับเด้อลูกเด้อ
โดย โดย
อย่าขับไว้เด้ไปพี่น้องกลับบ้านก่อนบาดนี้เนาะ อ่าขอตัวลาพาจากพี่จากน้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีเด้อ